มันมีโฆษณาของไทย มันเป็นว่าโฆษณาของฝรั่งใช้เพลงไทยเป็นของศิลปินนะคะ
ค่ะ อ๋อ
คุณไวพจน์เพชรสุพรรณดิ้งดิ้งดองดาดาดิ้งดิ้งดองจำได้ไหม
อ๋อ แล้วฝรั่งเอาไปใช้
ไปใช้ในโฆษณาของเขานะคะ
ไปเลิศ
เป็นการแชร์ในโลกออนไลน์ตอนนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นโฆษณาของน้ำผลไม้ยี่ห้อหนึ่งนะคะ ในเนเธอร์แลนด์ค่ะ ใช้เพลงดิ้งดิ้งดองนี่แหละไปดูกันฟังดู
เหรอ เอ้ย
<laughs>
น่ารัก
จริงเหรอ จริงเหรอ มันจริงเหรอดิฉันว่ามีคนเอาไปแบบว่า
คือ คุณน้อย
เอาไปใส่หรือเปล่า
เออมือดีของไทยมาตัดต่อหรือเปล่าอ่ะ
ใช่เพราะว่ามีอยู่คลิปหนึ่งนะก่อนหน้านี้ที่ว่าเป็นผู้ฝรั่งสามนางอ่ะคือผู้ชายที่ใส่ส้นสูงเต้นอ่ะ
อ่า
แล้วก็เอาเพลงของใครนะของคุณ อ่า คุณหญิงลีอ่ะ
อืม
ไปใส่ก็จังหวะพอดีแต่นั่นคือเราไปสวมเองไง
ไปสวมเอง
อันเนี้ยมันจริงหรือเปล่ามันไม่น่าเชื่อว่าจะไปถึงนั่นนะ
อุ้ยแต่ถ้าไปจริงๆดิฉันปลื้มนะ
ก็ไม่แน่นะ เออแต่มันดูแล้วมันไม่ค่อยเข้ากันอ่ะ เนเธอร์แลนด์เขาจะทำเพลงโฆษณาอย่างนี้เลยเหรอ
ทีมงานช่วยยืนยันดิฉันหน่อย
แต่แต่ว่ามีการดิฉันเห็นเลยว่าแพทย์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเรื่องนี้มาละ
เออ
มีคนกดไปดูเยอะมากเหมือนกัน ต้องติดตามนะคะว่าจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องไปติดตาม
มันเป็นการมันมันเป็นการตัดต่อของเราหรือเปล่าแค่นั้นแหละแต่ถ้าทำจริงนะถ้ามันมาจาก original จริงๆดิฉันชื่นชมนะ
นั่นน่ะสิ ค่ะ ดังเลยนะ
เออนะคะ
อืม ค่ะ